โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน Map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนั่นเองนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครอีก 2 ตัวนั่นเองนะ ที่เป็นตัว 2 ตัวสุดท้ายที่เราจะมารีวิวกันนั่นเอง ก็อยู่ตรงไหล่ของเราแล้วนั่นเองนะตอนนี้นั่นเองเนาะ ก็สำหรับตัวแรกที่เราจะมาทำการรีวิวตัวแรกก็คือในส่วนของแม็กเจลแลนนั่นเองนะทุกคน แม็กเจลแลนจากเรื่อง One Piece นั่นเองเนาะผู้ที่ใช้ในส่วนของผลปีศาจโดคุโดคุนั่นเองเนาะหรือว่าผลพิษนั่นเองนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวในส่วนของแม็กเจลแลนก่อนนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวละครตัวที่2ที่อยู่ตรงไหล่ของเรานั่นเองนะที่อยู่บนก้อนเมฆสีทองเนี่ยก็คือในส่วนของ บาโซโลมิวคุมะนั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครที่มาจากเรื่อง One Piece เช่นกัน และก็เป็นตัวละครที่แบบว่าอัปเดตครั้งนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดก็ว่าได้เลยสำหรับเจ้าคุมะนั่นเองเนาะ โอเค เราก็จะมารีวิวในส่วนของตัวละครทั้ง2ตัวนี้นั่นเองนะจากเรื่อง One Piece นั่นเองเนาะทุกคน โอเค แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำการรีวิวกันเนี่ย เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะรีวิวในส่วนของ แม็กเจลแลน ก่อนนั่นเองนะทุกคน โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในส่วนของ skill ของแม็กเจลแลนหรือว่าในส่วนของท่าต่างๆของเจ้าแม็กเจลแลนเนี่ยจะสวยงามหรือว่าโหดมากขนาดไหนนั่นเองเนาะโอเค เราก็เข้าไปในตัวเกมกันเลยดีกว่า โอเคนะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะทุกคนก็มาอยู่ในส่วนของด่านดาวนาเมกกันอีกเช่นเคยเนาะโอเค เราจะวางในส่วนของเจ้าแม็กเจลแลนกันก่อนนั่นเองเนาะเงินขั้นต้นในการที่จะวางแม็กเจลแลนเนี่ยก็อยู่ที่500พอดีนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการวางนางนั่นเอง500ระยะการโจมตีโอ้เป็นการโจมตีแบบนี้สินะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงไหนดีตรงนี้ละกัน ตรงนี้ดีกว่าจะได้แบบอันนี้ถ่ายรูป ขอเปิดเสียงเอฟเฟกต์หน่อยสิน่าจะยังปิดใช่ปะ โอเค Auto Skip Auto FX ไหนดูซิ การโจมตีของเจ้าแม็กเจลแลนรูปแบบแรกก็เป็นการโจมตีแบบ AOE รูปแบบใหม่นั่นเองนะทุกคนก็จะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าลักษณะการโจมตีเป็นอย่างนี้นั่นเอง ในส่วนของแม็กเจลแลนเนี่ยเป็นคนที่ใช้ผลพิษก็เป็นมนุษย์ผู้สร้างพิษขึ้นภายในร่างกายได้มีรูปแบบการโจมตีที่หลากหลายนะ แล้วก็ในส่วนของชื่อแม็กเจลแลนก็ <laughs> มาจากชื่อของนักเดินเรือชาวโปรตุเกสคนหนึ่งนั่นเองนะ เพราะว่าชื่อนางแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดูโบราณดีก็เลยไปสืบมานิดหน่อยเนาะ โอเคในส่วนของ skill ของเจ้าแม็กเจลแลนเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับพิษนั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์พิษนั่นแหละ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าถ้ามอนโดนมันจะ อันนี้มันคือมันโจมตีแบบว่าทีเดียวตายอะ่ะ อยากรู้ว่ามันมีในส่วนของแบบว่าเอฟเฟกต์ติดพิษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เราค่อยอัพละกันในส่วนของตรงนี้เนาะ ในส่วนของแม็กเจลแลนเลเวล1เนี่ยก็ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 75 นั่นเองนะ cooldown 4เนาะ แล้วก็ในส่วนของระยะการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 20 นั่นเองนะ เป็นการโจมตีแบบ AOE Circle รูปแบบใหม่นั่นเองเนาะ ซึ่งต้องปรับการตั้งค่าว่าจะให้โจมตีแบบยังไงนะ แต่มันเป็น AOE อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าลักษณะวงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึง โอเค แล้วก็การอัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยจะใช้เงิน 500 นั่นเองนะ แล้วก็ค่าสถานะเนี่ยก็จะเพิ่มค่า range 4 เนาะ แล้วก็ คือยังไงจะไม่ลด cooldown แล้วก็จะบวก damage ไปอีก 100 damage นั่นเองสำหรับเจ้าแม็กเจลแลนแล้วก็ชื่อในเกมเนี่ยก็คือ Venom นั่นเองเนาะ โอเค เป็นค่าสถานะ ground นั่นเอง ไหนดูซิ มีเลือดมอนตัวไหนที่รู้สึกว่าจะเกิน 75 บ้าง ถ้าเกินเนี่ยเราจะทำการอัพเนาะ เพราะว่าคือยังไงคืออยากเห็นว่าไอ้เจ้าแม็กเจลแลนเนี่ยถ้าโจมตีตัวที่แบบว่าเลือดเยอะกว่าตัวเองเนี่ย เลือดเยอะกว่า damage ของตัวเองเนี่ย มันจะเป็นยังไงนั่นเองนะ ไหนดูซิ60 60 60 60ไม่น่าจะยังไม่มีเนาะงั้นก็อัปเกรดไปก่อนเลยละกัน 500 โอเค ไหนดูซิ นี่ การโจมตีก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย เรายังไม่ได้ให้ดูใช่ไหม นี่ จะปล่อยพิษออกมา อีกสักรอบ ประมาณนี้ ก็ตอนนี้ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 175 นั่นเองนะ cooldown 4 ระยะการโจมตีเป็น 24 นั่นเอง อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 1,250 เลยนั่นเองนะสำหรับเจ้าแม็กเจลแลนค่าสถานะเนี่ย ค่า range จะเพิ่ม 5 เนาะ ไม่ลด cooldown บวก damage ไปอีก 120 damage นั่นเอง และก็บวก Spreading Venoms นั่นเองเนาะ ไหนดูซิว่า Spreading Venoms เนี่ยจะเป็นยังไง 1250 ใช่ปะ โอเค พอทำการอัปเกรดอย่างนี้แล้วก็เหมือนจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีไปนั่นเองนะ ดูซิ เหมือนจะปล่อยพิษกี่เด้งเนี่ย 1 2 3 4 5 ปรับเป็น last ก่อน อ่ะ ลักษณะการโจมตีก็จะเป็นอย่างนี้ปล่อยประมาณปล่อยพิษแบบ 1 2 3 4 5 5 ครั้งนะ แล้วก็มันจะปล่อยตามแนวเส้นทรงกลวยตรงนี้ไปนั่นเองนะทุกคน นี่ แล้วก็ตอนนี้ damage ของเจ้าเวนอมจะอยู่ที่ 295 นั่นเองนะ และก็ cooldown 4เนาะ ค่า range 29 นั่นเอง เป็นรูปแบบการโจมตี AOE ที่ต้องปรับการตั้งค่านั่นเองเนาะ แล้วก็มีให้อัพอยู่ 5 ขั้นนั่นเอง อัปเกรดขั้นต่อไปขั้นที่ 3 เนี่ย จะใช้เงิน 1,500 นั่นเองเนาะ ค่าสถานะเนี่ย ค่า range จะเพิ่มไป 6 นั่นเอง ไม่ลด cooldown บวก damage ไปอีก 150 damage นั่นเอง รู้สึก โอเค เสียงเอฟเฟกต์อาจจะเบานิดนึงนะทุกคน เนี่ย มันเป็นเสียงปล่อยพิษเล็กๆเนาะ โอเค มาทำการอัพไปเลย 1,500 อึ๊บ อ่ะ วงทรงกลวยก็จะกว้างขึ้นนั่นเองเนาะ damage ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 445 นั่นเองนะ cooldown 4 แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ย 35 นั่นเอง โอเค แล้วก็การอัปเกรดขั้นต่อไปเข้าขั้นที่ 4 รองสุดท้ายเนาะ ก็จะใช้เงิน 2,000 นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของค่า range เนี่ย หรือว่าระยะการโจมตีอยู่ที่ 10 เนาะ คือเพิ่มไปอีก 10 นั่นเอง แล้วก็ยังไม่ลด cooldown บวก damage ไปอีก 200 damage นั่นเอง และบวก Dragon Venom นั่นเองนะทุกคน มังกร Venom เหรอ ไหนดูซิว่าท่านี้จะเป็นยังไงนั่นเองนะ 2,000 อัพไปเลย อ่ะ โอเค อู้ อู้ เหมือนปล่อยพิษแล้วก็เป็นลักษณะเป็นเหมือนมังกรนั่นเองนะ เออ ในเรื่องก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ เออ ประมาณนี้ แล้วพออัพเป็นขั้นที่ 4 เนี่ย เข้าขั้น 4 ใช่ไหมก็กลับมาเป็นรูปแบบในส่วนของ AOE Circle อีกแล้วนั่นเอง วงก็ระยะวงกว้างขึ้นกว่าตอนแรกนะ รู้สึกว่าจะมีตัวหลุด first ไปก่อน โอเค ก็เป็น first ไปเลย โอเคนะทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ 645 นั่นเองนะ cooldown อีก 4 นั่นเอง แล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ 45 นั่นเองนะ อ่ะ แล้วก็อัปเกรดเข้าขั้นสุดท้ายจะใช้เงิน 2,500 นั่นเองเนาะสำหรับค่าสถานะเนี่ยที่จะเพิ่มก็จะเพิ่มค่า range ไปอีก 10 ก็จะเป็น 55 แล้วก็ไม่ลด cooldown นะ ก็ยังเป็น 4 อยู่ แล้วก็บวก damage ไปอีก 250 damage และถ้ายังไม่พอนะ ยังมีในส่วนของ Venom Nuke ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า Venom Nuke เนี่ยหน้าตาของมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดขั้นสุดท้ายของเจ้าแม็กเจลแล่แล้วนั่นเองนะทุกคน โอเค 3 2 1 2,500 ไหนดูซิ โอเคนะทุกคนพอเราทำการอัปเกรดเจ้าแม็กเจลแล่แล้วก็มันจะมีในส่วนของสกิล Venom Nuke ให้เรากดได้นั่นเองนะแต่เรามาดูกันซิว่า Venom Nuke นี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ ขอลองกดหน่อย เออ โอ้ ปล่อยในส่วนของพิษกระจัดกระจาย เป็นแบบระยะวงแถวนี้ได้อะโอ้ โอ้โอ้โอ้ถือว่าใช้ได้ ถือว่าอันนี้อยู่ แต่อยากรู้ไงว่าถ้าไอ้เจ้าตัวที่แบบว่า เลือดเยอะกว่าตัวเองเนี่ย ถ้าโดนเนี่ยเลือดมันจะเขาเรียกว่ายังไงมีสถานะติดพิษแล้วเปล่าอันนี้ก็อยากรู้จริงๆแต่เราค่อยขายในส่วนของตรงนี้เนาะแต่เดี๋ยวขอลองในส่วนของ Skill Venom Nukes อีกสักรอบหนึ่งละกัน อยากรู้ว่า cooldown ของมันเนี่ยประมาณเท่าไหร่เนาะแต่ก่อนอื่นเราขายแล้วก็ขอลองในส่วนของธรรมดาสิ ถ้าโดน พอโดนแล้วจะติดในส่วนของเหมือนมีเอฟเฟกต์พิษด้วยนะจริงๆเห็นปะพอเลือดเยอะกว่าตัวเองเนี่ยพอมอนเลือดเยอะกว่า damage ของตัวเองมันก็จะมีสถานะสีม่วงๆติดเจ้ามอนไปอยู่นะเนี่ยเห็นปะ เออมันมี โอเคไหนๆก็อันนี้ละแล้วก็จะวางตรงนี้ละกัน แล้วก็ อัปเกรดให้ตันไปเลย โอเคแต่เราขายเอ้ยอัพตรงนี้ไปละกัน แล้วก็ปรับเป็น last โอเคเราจะดูในส่วนของตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะนับในส่วนของเวลานะว่ามันจะ reset ในส่วนของ Venom Nukes กี่นาทีนั่นเองเนาะหรือกี่วินะ โอเค 3 2 1 ฟึบ 1 130โอ้นานมากทุกคน เกือบประมาณ 2 นาทีได้ในส่วนของ Venom Nukes เนาะถือว่านานมากๆ โอเค เราก็จะมาทำการรีวิวในส่วนของ Venom Nukes ประมาณนี้นั่นเองนะ ขอขายก่อนตรงนี้ อ่ะ โอเคสำหรับการรีวิวในส่วนของเจ้าแม็กเจลแลนก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะ ที่ยืนอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนคือเราจะทำการอันนี้นะถ่ายแม็กเจลแลน เออไม่ทัน <laughs> ช่างมันถือว่าถ่ายหลายๆรูปอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ต่อไปเราจะรีวิวในส่วนของคูมาต่อนั่นเอง